ทุกคนใจร้ายกันจังเลย
เฮ้ย
ฉันเป็นคนขี้ขลาด
ช่างมัน ไฮ
ใส่ ใส่เต้นอยู่เต้นอยู่
อืม ทำไมฉันทำกับตู้แบบนี้เลยศพกูวะ สีขาวมาศพ โอ้ยศพตู้ เนี่ยไม่
เมื่อกี้เมื่อกี้สีฟ้า
เจราจรนีย บนตี
เราอยู่รอดแล้วเราพยายามแอบเพื่อรอดชีวิต ข่าวลากส่งมันซ่อนในห้องมอเตอร์บนตรงช่อง แล้วเราอยู่ในนั้นพอดี ค่ะ
อุ้ย
เอาเอาเอารอดเอาอยู่รอดไปก่อน
ไอ้เหี้ยมึงดู
หรออยู่รอดไม่ได้ฆ่าใครกดเกาะด้วยกดเกาะด้วยตกใจ ไปเลยขาวตายขาวสับเลย
ทำไมสี
ถามว่ามันทำไมตัวเองเป็นคนประชุมไม่ใช่หรอ
ทำไมสีฟ้ามีเหมือนเหมือนตูแล้วก็พูดเหมือนกันด้วยวะ ไอ้สีฟ้ามีพูดเหมือนกันว่า
แต่จะหมดไปก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีอ่ะเพราะฉันก็แพ้เพราะฉันก็แพ้ก็ไม่ได้อะไรฉันเป็นตัวกลาง
นี่ เฮ้ยเสียงเหมือนกูเลย เสียงมันที
โหวตผู้อยู่รอดไปก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีนะ อยู่รอดมันฆ่าใครไม่ได้อยู่แล้วมันแค่รอชนะเฉย
เฮ้ยมัน
ฉันไม่เป็นอะไรฉันแค่บัฟเข้าไป
เสียงเหมือนกันเลยว่ะเหี้ย เฮ้ยเสียงเหมือนกันเลยว่ะ ไอ้เหี้ยไหนวะ เนี่ยไอ้คนเนี้ยมันเสียงเหมือนกู ตัวกูวะ เนี่ย มันเหมือนกูแต่หัวแต่แต่หัว มันหายไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยมีมี มีฝนมีที่เอาไว้ใส่ฝนด้วยฝนตกปลา เฮ้ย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  ทำอะไร อืม เทเท ทุย ดูต่อดีกว่า มันไอสีไอสีฟามิงแม่งเหมือนเหมือนกับกูเลย อืม เอายังไงเนี่ยทุกคนไอสีฟ้ามันเหมือนอะตัวก็เหมือนแต่มันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ What the fuck
ผมขับสับเปลือ
ฉันจัดการทุกอย่างนี้ไว้แล้ว
โอ้โห ไอเสียงมึงไงเสียงมันกูเลยวะ น้องคนเก่า เฮ้ยทุกคนคนเก่าหาย กูต้องอยู่คนเดียวด้วยวะ เอา เป็นไร เริ่มต่อได้ค่ะ อืมฮึอืม ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าเสียงมันกัน เสียงมันกับไอสีฟ้ามิงปะ ฮะ ฉันเลือกมันตลอดเวลา
ฉันได้
อ้าวฮ่าฮ่าฮ่า รู้ละ มันมีอะไร นี่ไง มันต้องมีใครเป็นสักอย่างหนึ่ง เนี่ยไอคนเนี้ยเนี่ย เนี่ย แปลกๆดิ ชามี่ No baby I see me see it for my time before it's so นี่ ใครว่าตัวจริงฆาตกร
สะกดเป็น
มันมีหมอไม่ใช่หรอ หาไหม
มอหมอสะกดเป็นปะ เออ
รู้จักหมอเปล่าหมออ่ะ หอ มออหมอ
มอม้าออ่างเออ
เฮ้ยไม่ใช่หมอม้าออ่าง มีหอ มีหอหีบด้วยนะ
สะกด ไม่เป็นด้วย
ผมไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมขอกดข้ามนะ ข้ามสี่คนมีคนกดสี่ เดี๋ยว ข้ามไงมาข้ามไงเฮ้ยเฮ้ยฮ่าฮ่า กูไม่ฆ่าใครเลยนะคะทุกคน ยำยำยำ ยำยำยำจะไปทำเฟซต่ออีกรอบนึงไปละ เขาชอบตัวนี้มากเลยนะทุกคน อืมอืมอืม อืมอืม โอเคแดงเจ้งๆค่ะทุกคน So happy love มันเกิดอะไรขึ้น เปล่า เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอะทุกคน ว้ายสัตว์จำได้สีสีน้ำตาล มันแม่หมดได้อะทุกคน อ๋อ อืมอืม อ่ากะเจ มาใจ ที่ ค้าง ไง กูโดน กูโดนดิ ทำไมมันไม่บอกหัวมัน ยืนค้างยังไงวะ แม่งยืนค้างยังไงยืนค้างยังไง อย่ามายุ่งกับตื้ออย่า
ตอนนี้เป็นชัวร์
อ้าวม่วง กูคิดว่ามึงจะอยู่โอ้หาเว้ยไม่มีแล้วฆาตกรอะฆาตกรติดอยู่ในนี้หมดแล้ว ปากขาเมื่อยกูไม่กูคิดว่าไอ้สีม่วงมัน กูกูคิดว่ามันมันมันเยี่ยมเฉยๆอะ คือโอเค เฮ้ยเฮ้ย กูจะทำ
เป็นชัวร์
อ๋อนี่ไงเจอละ ไอ้สาม มันกดอะไรไม่ได้ว่ะ ได้โปรดช่วยด้วย เนี่ยได้ละเออ ได้แต่ซิกเกอร์นี่นะ ประตูก็ปิดไม่ได้เลยเอออ๋อ มึงช่วยกูด้วยกูอยาก มึง ทำให้กูตายหาเมื่อย อืมมันฆ่าแล้วก็ยา เจ อาจันยาพ้นตีน โดนตาลาสกากุกีย เอาโจ๊กที่ฟันแล้วก็เปล่าเปล่าเปล่า เอาโจ๊กที่ฟันเอาโจ๊กที่ฟันแล้วก็ ปากแหใจโอเคด่านเดิม เฮ้ย กูเข้าใจละไม่มี ตอนนั้นที่คนเขาจำได้ว่ามีดาบอันนั้นน่ะตอนที่ฉัน ดูตอนที่ฉันโดนโจรด้วยกันจริงอะ <gasps> เฮ้อ
ขอโทษนะ ฉันต้องไปซ่อมยานอวกาศแล้ว
โอเค ผมได้เป็นวิศวกรนะ
ไม่มีคนตามแสบตา
ผมผมได้เป็นวิศวกร ผมได้เป็นวิศวกรนะคะทุกคน ย่างไก่ย่างไก่ไปทำอันนั้นก็ได้ อันนั้นเร็วกว่าใครอีกเลยเลยเลย เดี๋ยวเขาซ่อมเองอ่ะ อืมมันต้องทำยังไงวะ เนี่ยไอ้เจ้าเนี้ยมันต้องเอาไว้ทำอะไร จริง นี่ไงเฟซกูอยู่นี่หมดเลย มันเกิดอะไรขึ้นไป ไอ้คนเก่า
ใส่แล้วไปค่ะ
ผมเป็นวิศวกร ผมเป็นวิศวกร ผมไม่รู้นะว่าใครเป็น
จะโหวต จะโหวตค่ะ ข้ามก่อนนะ
ผมไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าขอกดข้ามนะผมว่าขอกดข้าม แล้วผมอยากอยู่กับใครมากที่สุด แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เฮ้ยเฮ้ยอยู่กันทีละสองคนไหม อยู่กันทีละสองคนไหม มันมี มันตายสองคนมันต้อง อยู่กันสองคน